ดูความซนของไอ้ ใบบุญนะครับดูความซนของใบบุญนะครับเนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยเนี่ย จะอยู่ติดคนนะครับพี่น้องจะอยู่ติดคนดื้อตลอดเลยนะครับ ไอ้ใบบุญใบบุญ ใบบุญใบบุญครับใบบุญใบบุญครับ เหมือนเด็กเลยครับเหมือนเด็กเลย ดู ดูความความน่ารักของเขาดูความน่ารักนะครับเมื่อกี้ตัดเล็บไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตัดเล็บไปแล้วไม่ตัดเล็บคมมากเลยครับพี่น้องคม ดูดูก็เล่น ความความที่เขาขี้ดื้อนะครับนะ ดูความดื้อของลิงก็แบบเนี้ย ไม่นิ่งเลยนะครับไม่นิ่งเลยแต่ก็น่ารักดีนะครับแต่ว่า ก็ เออเนี่ย อ่ะ ไม่กัดหรอกแต่ว่ามันคือแค่ไอ้นั่นเฉยๆชอบกระตุกชอบกระตุกชอบกระตุกเออเออเออชอบกระตุก อืมอืม อืม อืม เดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี หน่อยทักทาย เอฟ ซี หน่อยเดี๋ยวสวัสดีครับดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับดีครับก่อนดีครับ ดีครับ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวดีครับดีครับดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับติดตามหนูติดตามหนูกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี เออ อ่าอ่าดูเนี่ยครับเขาก็อยู่อย่างเงี้ยติดคนมากเลยนะครับติดคนไม่วิ่งไม่หนีไม่ไปไหนเกาะขาเกาะแข้งอยู่นี่ครับอืม อืม ดูความน่ารักนะครับดูความน่ารัก ดู นี่แหละไปไหนไม่ได้เลย ไปไหนไม่ได้เลย ไปไหนไม่ได้เลย บุญใบบุญใบบุญ ใบบุญ บุญครับบุญครับ บุญครับ บุญขี้ดื้อ บุญขี้ดื้อ นี่นะครับความน่ารักของน้องนะครับก็ นี่ดื้อมากซนมากนะครับซนมากดื้อมาก นอนก็กินกินก็นอนแล้วก็หลับนะครับนะแล้วก็เล่นนะครับนี่นี่เป็นจังหวะที่เล่นแล้วครับเนี่ยเขาว่างเขาแล้วตอนเนี้ยเขาว่างเขาเล่นเขา นี่ นี่ นี่ต้องเล่นกับเขานะผ่อนคลายครับผ่อนคลายอย่าให้เขาเครียด ผ่อนคลายเหมือนเด็กครับเหมือนเด็กกินนมแล้วก็ต้องการเล่น กินแล้วเล่นกินแล้วเล่น เดี๋ยวเอาหน้ามาเอาหน้ามา อืม อายพุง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  ไปวันนี้สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ